สวัสดีครับ มาช่วยอาจารย์บิณฑบาตนะครับ มาเป็นเด็กวัดสักวัน ทำบุญทำทานก่อนครับ ครับ มาดูบรรยากาศนะครับ สวัสดียามเช้าครับ วันนี้มาทำบุญ มาเป็นเด็กวัดนะครับ ฮะ นี่นะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับ วันนี้มาเป็นเด็กวัดนะครับ มาทำบุญทำทานว่างๆ ก็ออกกำลังกายตอนเช้าไปนะครับ ทำอะไรได้อย่างนั้นนะครับ ทำบุญทำทานเอาบุญมาฝาก ฝากติดตามด้วยนะครับผม วันไหนว่างๆ เดี๋ยวผมจะมาเข้าวัดช่วยอาจารย์เข็นของเข็นอะไรเนี่ย รถเข็นครับ ครับ สวัสดีนะครับผม ทำบุญจิตใจเป็นสุขก็ดีแล้วครับ ไม่คิดอะไรมากคนเรา เกิดมาชาติเดียว ทำบุญ กุศลผลบุญกันต่อไป